พูดมากๆก็ยังเจ็บคออยู่ ตื่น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  แต่ส่วนใหญ่ เรื่องนกนางนวลเนาะ หายไวๆนะคะเริ่มหายละ จัดร้านด้วยฝุ่นเยอะเนาะ ร้านนกฝุ่นก็เยอะเยอะ จับตรงไหนก็มีแต่ฝุ่น ถ้าเขาทำถนนด้วยนะคะน้องนุ้ยตลาดอะค่ะ เจาะถนน เทใหม่ ยิ่งทำให้มีฝุ่นเยอะ นู่นนะไปถึงโรงพยาบาลเมืองสมุทรนู่น หลายหลายสายนะ วางท่อประปาอีก หน้าบ้านนุ้ยก็ทำถนนเพียบทั้งเส้นสุขุมวิทเลยนั่นไง เฮ้ยทำไมเขามาทำตอนนี้งบประมาณมั้งเนาะ งบอย่างเดียวงบอย่างเดียว อ๋อเฮียทำเสร็จแล้วเฮียเขาก็ ห่อด้วยปีกด้วย เส้นทางบางปูก็ไม่ค่อยดีนะถนนเนาะ แพร่กษาอีก เดิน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  เดิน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  ขอบคุณนะคะ 2,000 ล้านดวงตาสวรรค์ <laughs> น้องนางมารไล่น้องนางมารไปนอนดูดินอนหรือเปล่า แต่เขาเวลาเขาทานอะไรแล้วก็มันน่าอร่อยหมดเลย <laughs> เหมือนเจ๊งอะ แม่น้อยบอกว่า ไม่อยากเลี้ยงหรอกเจ้าหงกินเยอะ <laughs> เหลืองดีนะ เหลือง งาม เหลืองสวย ยังไม่ได้ไปตลาดค่ะน้องนุ้ย เหมือนทำขายเลยนะน้องนุ้ยเนาะ <laughs> ไปเลยขับรถแววเลยที่ตลาด <laughs> ไม่รู้เขาย่างขายฝักเท่าไหร่เนาะ ที่มีรถไอ้เนี่ยซาเล้งขายอะ แต่เขาย่างเขาเอาขี้เถ้ากบด้วยนะ นี่ถ้าเป็นเหนือนะ เรา ใส่ไอ้นั่นน่ะ เศษไม้แล้วมันก็จะมีถ่านเนี่ย เหมือนเผาข้าวหลาม เหมือนเราเผาข้าวหลาม สุกแล้วเนี่ย จะไหม้หรือเปล่า ไหม้จริงด้วย เหี่ยมัวแต่ไปทำไอ้นั่นไง หอมเลยเนี่ยไอ้แดงๆนั่น หอมอะไรอย่างไม่ละ เดิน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 ขอบคุณกลับ กลับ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  ไฟมันนี่มันปรับไม่ได้นะ แรงก็จะแรง ขอบคุณนะคะน้องนุ้ยขอบคุณนะคะน้องนางมาร